เผยข้อมูล Asus ROG Phone ทรี ซ่อน Refresh Rate หน้าจอ หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์เอาไว้ เผยข้อมูล Asus ROG Phone ทรี ซ่อน Refresh Rate หน้าจอ หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์เอาไว้ ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ครับ ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนเกมมิ่งจากทาง Asus อย่าง Asus ROG Phone ทรี ไปแล้วนะครับ โดยมีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดห้าเก้า นิ้ว เป็นแบบ AMOLED พร้อมค่า Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นั่นเองครับ แต่ล่าสุดครับ ก็มีคนไปพบข้อมูลว่า Smartphone รุ่นนี้ได้ซ่อนค่า Refresh Rate ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์เอาไว้อีกด้วยครับ โดยทาง เอ็กซ์ ดี เอ Developer ได้ค้นพบค่า Refresh Rate นี้ครับ โดยผ่านคำสั่ง Android Debug Bright ที่ทำให้ Rog Phone ทรี สามารถรันบนหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ได้ ซึ่งทาง เอ็กซ์ ดี เอ ยังยืนยันเองว่า Rog Phone ทรี รันบนหน้าจอ หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ได้เต็มที่ในบางเกมครับ แต่การที่ Rog Phone ทรี ไม่มีค่า Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ให้ผู้ใช้งานทั่วไปก็อาจเป็นเพราะเรื่องประสิทธิภาพโดยรวมและเรื่องแบตเตอรี่ที่น่าจะกินเยอะอยู่นะครับ